สวัสดีครับ อยู่ในเกม SurrounDead นะครับ วันนี้จะมาสอนพื้นฐานในการเล่นนะครับ เข้า New ครับ อันนี้จะเป็นการตั้งชื่อปรับแต่งตัวละครนะครับ ขอข้ามไปเลยนะครับ อันนี้จะเป็นการตั้งค่าภายในเกมทั้งหมด อ่า ขอ ขอข้ามไปเลยนะครับ Start เราจะเกิดบนแผนที่แบบสุ่มครับผม กด M เปิดแผนที่ครับ อันนี้คือแผนที่ภายในเกม ตอนนี้เรายังไม่รู้พิกัดที่เราอยู่ครับ เพราะเรายังไม่มี จี พี เอส กดแท็บเปิดเมนูครับ อันนี้คือช่องคราฟของพื้นฐานครับผม อันนี้คือโต๊ะคราฟ ถ้าหาของได้ก็ควรคราฟโต๊ะอันนี้ให้ไวเลยครับ กด สเปคบาร์จะเป็นการกระโดด แล้วก็กดชิปค้างแล้วเคลื่อนไหว จะเป็นการวิ่ง กด Alternate จะเป็นการย่อ กด Alternate อีกทีจะเป็นการยืน กดเลื่อนลูกกลิ้งเมาส์ครับ จะเป็นการใช้ช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ตอนนี้มีแค่ช่อง สี่ กดคลิกขวาค้างจะเป็นการตั้งท่า กดคลิกซ้ายจะเป็นการตี ในการตีแต่ละครั้งจะเสียค่าสตามิน่าครับ กด F อ่า เป็นการสำรวจได้เหมือนกันครับตัวนี้จะเป็นตัววิ่งเร็วนะครับ กด F ค้างจะเป็นการสำรวจครับ กระเป๋าตังค์ เออ เปลี่ยนรองเท้าหน่อยแล้วกัน อ่า พวก กางเกงถุงมือแล้วก็เสื้อ ถ้าเราไม่ใช้กดคลิกขวาครับ แล้วเลือกอันนี้จะเป็นการย่อยครับ เอาไว้คราฟผ้าพันแผลอะไรพวกเนี้ย เพราะเราจะใช้ ในช่วงแรกเยอะครับ จำเป็น โอ้ ได้กระเป๋า ได้กระเป๋า จะเพิ่มช่องเก็บของเพิ่มขึ้น อันนี้ย่อยเลย ส่วนอันนี้ก็อ่านครับ น่าจะอ่านได้ ครั้งเดียวนะ ย่อย อันนี้กระสุนเก็บไปก่อน ย่อย บุหรี่ สูบเลยแล้วกัน ย่อย อ่า ถ้าเราเก็บมาแบบเนี้ย มัน มันวางไม่ได้ใช่ไหม ให้กด R ครับ คลิก คลิกค้างแล้วกด R จะเป็นการหมุนแบบนี้ครับ นะ ถือไปก่อนแล้วกัน ค้อนปอนนี่น่าจะเอาไว้ อ่า เอาไว้แบบ ตีหาหินครับ เอาไว้คราฟของเหมือนกัน พยาบาล นี่ อ่า เข็มทิศครับ ถ้ามีอันนี้เงินใส่ในกระเป๋าได้ นี่ใส่ช่องนี้ครับ เข็มทิศ นี่มันจะบอกตรงมุม มุมบนสุดครับ ว่าเราอยู่ทิศไหนอะไรเงี้ย เก็บมาก่อน อันนี้ย่อย กดอ่านเลย ย่อย ย่อย ค่า stamina มันก็จะลดลงเรื่อยๆพยายามพยายามแบบมีเผื่อเอาไว้ด้วยเวลาจำเป็นต้องต้องวิ่งหรือต้องใช้อะ ตัวระเบิดตัวระเบิดใช่ป่ะ นี่แรงกว่า อันนี้แล้วกัน นั่นนะครับตัวระเบิด มันจะขึ้นในตัว A อย่างเงี้ยครับคือตัวระเบิด มันจะมีแบบเหมือนไอแดงๆออกมาจากหัวอะไรเงี้ย ไม่ไม่ถ้าเราไม่มีปืนอย่าไปยุ่งครับมัน มันไม่ดีครับ ใส่ไปก่อน อ่าน ย่อย ไป โอ้โอ้โอ้ นี่พอเราเปลี่ยนอาวุธนะ เรากลายเราจะเป็นแบบไม่ได้ถืออะไรอะ ให้เลื่อนลูกกลิ้งเมาส์ครับ ฉะนั้นเราต้องดูด้วยว่าเราถืออะไรอยู่ เพราะบางทีฉุกเฉินมาเราเรา คือมันอาจจะตกใจแล้วแบบมันมันไม่ทันอะตายได้นะบางทีแค่เจอแค่ซอมบี้แค่ตัวเดียวเนี่ย โอ้ลูกซองเดี๋ยวเอามาก่อน เอ้ย ทิ้งไปก่อน ย่อย อาหารกระป๋อง ก็กินน้ำแล้วกัน ทิ้ง พวกอาหารกระป๋องไว้ก่อน แต่เราเรายังไม่มีที่เปิดอ่ะ มันก็ยังเปิดไม่ได้อยู่ดี ใส่ตรงทิ้งคอนละ ทิ้งคอนไปก่อน เพราะของมันเต็มอ่ะ เราเราต้องเลือกแล้วแหละว่าเราจะเอาอะไรถือไว้บ้าง อันนี้ยังมันเอาไว้แต่งฐานแต่งบ้าน ย่อย ย่อย อันนี้หมวก แล้วก็เปลี่ยนหมวก มายืนรอข้างหน้าเลย ไอเทมบางอย่างผมก็ไม่รู้นะ เขาเอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน บางทีอาจจะไว้คราฟก็ได้ ไฟฉาย ใส่ช่องนี้ได้ครับ เงินใส่กระเป๋า อ่า เวลาเจอรถที่มีควันแบบนี้ครับ กดสำรวจ จะเป็นการสำรวจแล้วจะได้พวกเศษสแคปมาครับ เอาไว้คราฟของที่จำเป็นต่างๆครับ ก็จำเป็นเหมือนกัน โอเค เดี๋ยว กินยาก่อน อ่า ครับ ผ้าพันแผลครับ อ่า ครับ แค่นี้พอ นี่ ปืนด้วย นี่ ใส่กระสุนได้ โอเค นี่ โชคดีนะเนี่ย เจอรถเนี่ย ถ้าเจอรถแบบนี้แปลว่าเรา อ่า ขับได้นะ ถ้ามีรถชีวิตมันมันก็ง่ายขึ้นครับ มันเอ่อมีที่เก็บของด้วย มันก็เลยผมว่ามันก็ดีอ่ะ โอ้สภาพรถ ก็ยังดีหน่อย แต่ส่วนมากรถก็ เท่าที่เห็นไม่ไม่ค่อยมีน้ำมันนะ กด F ตรงนี้ครับ จะเป็นการเติมน้ำมัน เติมอีกอันนึง อ่า เลือก นี่ครับ จะเป็นช่องเก็บของ ไอเทมที่เราไม่ค่อยได้ใช้ก็เก็บเอาไว้ก่อน โอเค น่าจะประมาณนี้ พยายามอย่าไปชนอะไรก็พอ ชนต้นไม้ชนอะไรได้ครับ แต่ถ้าชนซอมบี้ก็ รถมันก็จะพังเร็วขึ้น โอ้เต็นท์กลางนี้คือไปไม่ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขออ้อมไปแล้วกัน โอ้ เข้าไปอยู่นานไม่ได้นะ คือ เราจะตายได้อ่ะ อืม เป็นเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ แบบเหมือนมี สารพิษอะไรพวกเนี้ย มีรถก็สบายหน่อย มันไปไหนก็สะดวกหน่อย เออ เออ เก็บก่อน เก็บก่อน เอ้ยอย่าไปชน อย่าไปชน รถ เดี๋ยวรถพัง โอ้ พอพอ ขอตั้งท่าก่อน ไหนวะอ๋อ มันลองอยู่ตรงไหนวะ ไปดูดูดู เฮ้ย อะไรอะไรระเบิดวะ ปืน ถือไปก่อน อ๋อมีกระสุนมีกระสุน เก็บของกัน อืมอันนี้เก็บ เดี๋ยวขอสำรวจอันนี้กัน อันนี้ขวานครับ ก็เอาไว้ตัดไม้อะไรได้ก็จำเป็นเหมือนกันครับในช่วงช่วงคราฟของช่วงแรกๆถ้าสร้างบ้านก็ก็คือต้องใช้อ่ะอ้าว ไม่ได้ไม่ได้ ไม่มีรถละอ่ามีมีช่องเก็บของอ่ะ ก็เลยแบบ เก็บได้เยอะๆนี่สิบสองช่อง ถอดตัวนี้ออก ใส่ตัวนี้แทน ย่อย นี่จะมีช่องเก็บของเพิ่ม ย่อย ย่อย นี่สูบเลย โอ้ยมีน้ำแล้วมีน้ำแล้วโอ้ โอ้โหบานเลยครับ เต็นเต็น ใช่เลย เฮ้ย อ้าวนี่ไม่ได้ถืออีกอะ เนี่ยแค่แค่ตัวเดียวนะเนี่ยเกือบตายอ่ะ โอ้ ฉะนั้นสำคัญเลยเวลาเราถอดเปลี่ยนอาวุธเนี่ยต้องดูด้วยว่าเราใส่อะไร บางทีผมก็ไม่ได้ดูนะ โอ้ตัวระเบิด ไอ้ตัวครับเป็นตัวคาน ขอเป็นอันนี้แทน ไม่ทัน เฮ้ย โอเคมีกระบองก็ดีหน่อย หวดสี่ทีล่วงเลย เดี๋ยวของไม่เก็บครับ น้ำ อืม ยังไม่เอาแล้วกัน นี่ที่ซ่อม โชคดีนะเนี่ย เอ๊ะ คืออะไรเนี่ย อ๋อ ของตกแต่ง ไม่เคยเห็น ย่อย สองสล็อต นี่ก็เอามาใส่ของก่อนแล้วกัน นี่แผ่นเหล็ก เมื่อเรามีชุดซ่อมรถก็นี่เข้าไปที่หน้ารถครับ กด F เป็นการซ่อม นี่รถเราก็จะทนหน่อย โอเค เก็บของก่อน เดี๋ยวน้ำ เดี๋ยวยังไม่ เดี๋ยวเก็บเอากิน โอเคครับผม พื้นฐานก็น่าจะมีประมาณนี้ครับผม โอเคครับ